เจียง เอ้า
โดนหัว
พี่ครับ crafting table ยัง
ยัง
ทำไมอ่ะ ข้างบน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 
พี่ใช้มือตัดไม้เรื่อยๆเลยนะ
ทอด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 
<laughs> ตัดเรื่อยๆเลยมือ
แข็งแกร่งขนาดนั้นเลย
สดๆ <laughs> ต่อยต้นไม้สดๆเลย
จุยหมด
นี่ อ่ะไปไหนอะ
นะ
ไปไหนอะ
อะไร
ไม่ลืมเช็คอ่ะ
ไม่ พี่ไปไหน
เราจะไปหาที่โล่งๆ
โอเค
สร้างบ้านที่อยู่กัน นี่กฎข้อ3เราต้องมีที่อยู่
เฮ้ยแกะเต็มเลยไม่เอาเหรอเมื่อกี้
กูจะบ้าตาย
<laughs> ฆ่าแกะไว้ทีเราจะ
กูจะบ้าตายเหมือนกันนี้
หาเหล็กก่อน
ได้เอ้ยเนี่ยถ้ำเขาบอกถ้ำอย่างงี้มีเหล็ก
ไม่รู้อยู่บ้าน
แกะไม่มีตา
อ๋อไม่อยู่อ่ะ
เอ๊ะ
อยู่ตรงแถวแถวตรงที่พวกเราตาย
หรือมอดมันผิดพลาดวะหรือพี่ลงผิดวะ
มันอาจจะต้องใช้ตามที่ผมบอกอะ
โอ้ยคิดไม่ใช่เป็นตัวล่อจบละ
ก็ว่าอยู่มันดูแปลกๆมันแพนตอนนี้เลยเหรอ
ทำไมมันแหลกกว่าที่เล่นกับพี่ไอวะ
ไม่รู้สิอาจจะเพราะเน็ตที่กาก
แพนไปไป อยู่หน้าอยู่หน้าอยู่หน้าเม เอ้ย ดูกู
จะมาขึ้นไป โอ้ ไม่คิดไงกับ CS Legacy
เชื่อเชื่อ
ก็ไม่ตอบกู You fat ball bat
เอาสิ
เราไปหาหมู่บ้าน NPC กันดีไหม
ไม่คิดไงกับ CS Legacy
เอาเลย
เออหาเลยเริ่มมาเนี่ยคราฟดาบสักอันหนึ่งที่ขุดสักอัน
อะไรเนี่ย
เอาดิ
<laughs> ไป ไปละไปละ
เอ้ยใจรีบเว้ย
ไม่น่าพลิกเลย
เปิดเพลงแบบว่าไอ้นี่ก่อนเปิดเพลงแบบว่า บทเรียนชีวิตไหมครับ
มีเพลงด้วย
เปิดในนี้ใน Spotify
เฮ้ยแกะสีดำ
ฆ่ามันด้วยฆ่ามันแกะดำอะ
เฮ้ย เวที
ฮะ
เย็ดเย็ดเค วิ่งตรงมาเลย
อืม
หมายความว่าไงเราอีกแล้ว
วิ่งตรงพื้นที่โล่งๆมา
เรา ผมเคยเจอของหายากด้วยเหรอวะ พื้นที่โล่งหญ้าเยอะๆมันก็เยอะ
เออพี่ไม่เคยเจอพี่เจอคนเดียวนี่หว่า <laughs>
That's your problem.
เฮ้ย
พี่อยู่นี่
นี่ดอกเหลืองสีเหลืองอี
<laughs> What the fuck
คิดง่ายๆแต่ว่าฆ่าคนได้ว่ะ
<laughs> เราจะเดินทางด้วยเนี่ย
เท่ากับหนึ่ง
เนี่ยที่ทุ่งดอกไม้สี
พี่วิน
โคดาราเวลอะ
มึงแค่
พี่วิน
ฮะ
พูดไป 2 plus 2 is 4
ความตื่นเต้น
<laughs> เฮ้ย
<laughs>
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
ได้ใช่ <laughs> เจ็บเหรอ Say yes please
<chuckles> พี่วิ่งไม่ได้แล้ว
เราสักใหม่
มันไม่โกรธผมแล้ว <laughs> ก็แหน่
กินแกะกัน
โอ้
ก็แหน่สิว่าพี่ไม่เอาอะไรเลย <laughs> จะเริ่มมาจะไปเลย ยังไม่มีของเลย
<chuckles> เดี๋ยวนะ
ไปมีแต่กูกับมึงยืนสอง
การเดินทางเนี่ย
<laughs> พี่เริ่มบทเรียนชีวิต
พี่รู้เปล่าว่าเนื้อแกะมันไม่ค่อยมีพยาธิ
พรามทาวเวอร์ดิเฟน
จริง
เหรอ
เจอหรือเปล่าหรือว่าอะไรกูไม่รู้นะกูไม่ได้ดู
นั่นไงหมู่บ้านที
มีแบบ
ฮะ
มันไม่มีเสียงอะไรเลย
ฮะ
เลยสโมกติ
เจอหมู่บ้านแล้วนู่นไง
ฮะ มันไวขนาดนี้เลยเหรอ
ดื้อ
เฮ้ยเราโชคดีจังวะ
ที่มีเซนส์นะทีไม่ได้เปิดแฮกเลย
โอ้มี
เชื่อ
<chuckles> เฮ้ยทุ่งดอกไม้สีขาว
เฮ้ยทำไมเราดวงดีกันจังวะ
อืม
เอาเฮ้ย
เราอยู่ไบโอม อะไรวะ เวอร์ฟอเรส
ลาเวนเดอร์มั้ง
Run for
<chuckles>
โคตรโลกสวย
มีดมีดมีดวอม
โคตรชิบหายอ่ะ
แม่งเราเกิดมาก็นี่แม่งแบบ
ปิ๊กชิบหายแล้วข้างบนมีข้างบนมีเยอะด้วย
พี่วิน world เราแม่งโคตรแบบ
นะ
world เราแม่งโคตรแบบเพีย
ไหน
งสบตาเธอ
โอเคทีแม่งบั๊ก ไอ้มอดแฟบริกตาแม่งหายหมดเลย <chuckles> แม่งกลายเป็นคนตาบอดหมดเลย
ใช่ ไอ ไอมอดแต่แอนิเมชันอะ
I'm sorry
โซเดียมทำให้รู้
แต่แอนิเมชันอะ bug นอนไหม
เออ เอ้ยทีเราไม่มีเตียง
กลับมาก่อน
แย่งเตียงแล้ว
มันไม่ได้อะไรวะ
<chuckles>
ไอ้กูจำไม่ได้
เฮ้ยไม่มีเตียงไม่มีในนี้ก็ไม่มี เฮ้ยหิว หิว
I'm sorry
อ่า
please
แล้วพี่หลับเลย
อ่า เอาแย่งเลย
<laughs>
ไปเลยเลย
ขุดเลย
เป็นไงหมายความว่าเราต้องมุก
<laughs> ได้เลยได้เตียงเลยแล้วพี่จะทำไงทีเนี้ย
ฮะ ไม่เป็นไรพี่มีอยู่แล้วนะ
เฮ้ย
พี่มีทางแก้เสมอแหละ
ถ้าวงแตกอะ
เอาเฮ้ย
จริงปะ
จริง แล้วพี่นอนแล้วไงล่ะ
เฮ้ย นวัตกรรม
<chuckles> จะทำ <chuckles> จะทำเตียงสองชั้นไงที
โอ้
เฮ้ยเช้าวันสดใส
เพียนในเด็กนี่ปะ
หมู่ หมู่บ้านมันมีนะฮะ
เกมเมอร์
แม่งน่ากลัวไม่มี
ไอ้
อะไรที
ตา
ด้วย
เอ้ยไม่มีโกเลมนี่หว่าลืม
<chuckles> เอาดิ
เปิด
มันไม่มี
มีโกเลมอะ
อาสปาเกตติสอาสปาเกตติส
ไอทีสเกลตัน
อาสปาเกตติส
เดี๋ยวตัน
เอาตายแล้ว
ไม่ทำอาหารเหรอไม่หาหินเหรอ
โอเคช่างมัน
ทำไมอาหารก็อยู่รอบๆตัวนี่
<laughs>
ชอบใช่
ไม่ต้องคุยกับกู
<laughs> เฮ้ยเข้าสโตนเอจแล้วที
ว่า แอสกูก็ปานกลางไอ้โรเชีย
เออ
เอาเข้าด้วยเลย <chuckles> โยนที่ขุดทิ้งอย่างนี้เลย
<laughs> นายน่ะมีค่า
มันเป็นเชื้อเพลิงได้นะที
นายน่ะที่ขุดไม้น่ะมีค่าแค่ตอนที่ได้หิน3 อันเท่านั้นแหละ
<chuckles>
โอ้ โทษโทษโทษ
โอ้โหแม่งเอ๋ยยิงโดนหัว
ค่าของนายมีแค่ ก้อนหินสามอัน
<laughs> เออ
ได้อยู่ได้อยู่
<clears throat>
เฮ้ยมันจะใช้แท็กติก
ไปไหน
เนี่ยแล้วนี่เป็นบ้านเรา
เอ้ยจะอยู่นี่เหรอ
ยกไปจริง
เฮ้ยขุดมาเจอถ่านเลยดวงดีเฮ้ยเจอถ้ำต่อเลย
<chuckles> ไม่แล้วนี่
ดวงเดียง
สวยปอน
เฮ้ย
เฮ้ยอยู่เล่นกับพี่แล้ว
ระวังนะ
Fuck
บัฟเพิ่มขึ้น แม่งไม่ใช่ถ้ำด้วยซ้ำ
<chuckles>
ใช่นี่หว่ามีข้างล่างอีก
Iron ว่ะกูแพ้กับ iron ได้ไงวะ
มันไม่ได้อยู่ที่แรงอะครับ
เล่นกับพี่ไอซ์แล้วแบบว่าไม่ได้เลย เล่นกับพี่แล้วแบบว่าไงเพิ่มบัฟ
เล่นกับพี่ก็งี้แหละที มันก็ง่ายไปหมดเลย
นี่ รอเลยรอเลย
เนี่ยเล่นกับพี่มินอ่ะเกิดมาก็เกิดกลางทุ่งลาเวนเดอร์เลย
<chuckles>
<laughs>
ของจริง
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ตรงเยียไปกูอยู่ปอนก่อน
กี่
เฮ้ยเราเข้ายุคหินเร็วมาก
พี่มีเนื้อแกะ
บิ๊กไม่ได้คุยกับกูอะ
เดี๋ยวผม craft ไอ้นี่นะเฟอร์แนน
โอ้ย
โอเค
<laughs>
<laughs> อะไร เอ้ย <laughs>
ผมว่าผมก็เพิ่งพูด <laughs> เลยนะ
โอเค ครับพี่
โอเคผมไปหาเนื้อ
อยู่เอต่อเลย
เออ ที่ซอยจูไงเนื้อแกะ
<laughs> ซอยจุ
มีเดียมแร
ถ้าพี่ฆ่า skeleton แล้วพี่ไม่เอาไอ้นี่ไปไม่เอาของ เอ้ยหรือพี่ไม่ได้ฆ่า
อะไร
เออพี่ไม่ได้ฆ่าเนี่ย
พี่ฆ่าไปแล้ว
เออ เราจะหาเนื้อยังไง
เฮ้ยแกะ
เฮ้ยปอนเมื่อกี้นี้มันพุ่งเหรอ
แกะ
ใช่
อันนี้ยังไม่ได้แกะยังมีขนอยู่
มันเอาปืนกูไป
จริงด้วย
มันเอาปืนกูไปแฟนทอมไม่เชี่ยมันบุกซีทีแล้วระวัง
ทำฟาร์มแกะไหม
มาแทนสิ
<laughs> ทำเลย
ปศุสัตว์ ปศุสัตว์นี่
ก็ได้นะ เดี๋ยวผมทำรั้วให้
เรา เราต้องหาข้าวก่อนนะ
Where are you
ใช่
fuck
ก็เลยจะหาเนื้อนี่ไงเอามาเผาเนี่ย
พี่ขึ้นที่สูงก่อน
เอ้ยเขาอัปเดตมาเยอะมากเลยนะ Minecraft ไม่ได้ตามแล้วค่อนข้างน่าตื่นเต้นเลย
โอ้
<chuckles> พี่เลิกเล่นตั้งแต่เขาอั
เออ
บายบาย
ปเดตถ้ำมาใหม่
จบแล้ว
เออเหมือนกันผมอัปเดตเออช่วงนั้นอะ
น่า น่ากลัว <chuckles>
เออแล้วแม่งแบบ แม่ง add sound อะไรเข้ามาไม่รู้แม่งโคตรน่ากลัวเลย
<chuckles> ได้ยินทีพี่ขึ้นมาบนดินเลย
เอ้ยพี่ทำไอ้นี่ดิไอ้คอก
นี่สกอร์กูจากรอบที่แล้วมันต่างกันมากเลยนนท์
แน่นอน
เอ้ยผมได้ข้าวแล้ว
ที่หาทำ
เลิกเล่น
เฮ้ย ได้มาจากไหน นี่ไงมาล่อแกะไงที่เนี่ยเข้ามาในคอกเนี้ย
เย่พอใจแล้ว เออพอใจแล้วเหรอ
ได้ได้เออว่ะพี่ตัดไม้ข้างใน
แกะ
มึงพอใจ
คอกได้ปะ
อยู่นู่น
ไหมล่ะอยากเล่นต่อไหม
พอใจแล้วพอใจแล้วใช่ผมถามยูไม่ใช่ถามกู
เอ้า
เอาเราล่อแกะเป็นก้อนไม่ได้เหรอเอาแบบก้อนใหญ่ล่อไม่ได้เหรอต้องอันเล็กเท่านั้นน่ะ
วันจะไปทำงานไหม
ต้องเป็น อันเล็ก
ทำงานแล้วไหม โอเค
เย่
เป็นกูกับมึงสองคนเลยสกอร์ <laughs> จบละ
แป๊บนึงนะพี่วิน
โอ้ก็เออ
ๆโอเค เฮ้ยโนนเล่น Minecraft เหรอ
ไม่ครับกูอยากเล่น Minecraft
<laughs> ไม่ใช่ Minecraft ไม่ใช่ เอาเลยที่ตอนแกะเข้าไปเราจะใช้มันในคืนนี้
What the fuck What do you mean มันไม่เข้าอ่ะ พี่ตบตูดมันเข้ามาดิ
มันอาจจะต้องดันนิดหน่อย จะแย่งกันดี เออนี่เข้าไปทีละตัวที่ให้อาหารมันเลย ให้มันออกลูก
โอเค
แล้วก็จัดการตัวหนึ่ง <laughs> ไอ้ทิ้งเลยอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวมันตามไง เออเอาจริงๆเปลี่ยนช่องก็ได้แหละ แป๊บนึงนะเดี๋ยวอ่านไอ้นี่แป๊บนึง อ่านไอ้ลูกค้าแบบ
มันจบแล้ว
มึงจะเศร้าทำไมหนุ่มไอ้ปัญญาอ่อน
<laughs> ข่วยเหี้ยแค่นี้กระดาษเลย วินหยุด ทรมานวิลเลเจอร์
<laughs> กลับบ้านกลับบ้าน
อ๋อมันทักกูมาเหรอเนี่ยทำไมกูไม่เคยเห็นมาก่อน เออ
ดูหน้าที
ตีโคตรไกลอ่ะ
เอ้ยพี่ดูหน้าผมไว้ดีๆนะพี่ดูหน้าผมไว้พี่เป็นจ้องหน้าผมไว้นะ
ไม่
ให้พี่นนท์ดูเลย
กูไม่
เฮ้ย
<laughs>
น่ากลัว
หนีเลย
หนี โดนยัดหุ่นอะ
โว้
เห็นโกเลมที่วิ่งไปวิ่งมาก็นั่นแหละ นี่ไปทีเราจะไปสร้างบนยอดเขานั้น
โดนไหม
มี
บ้านเรา
เกย์ไหม
โอเค
คือตอนหน้ามัน
อะไรนะเป็ก เฮียตาดำน่ากลัวจังวะ
อัปเดตใหม่อัปเดตใหม่
น่ากลัวจังวะ
หน้ามัน ทำไมหน้าโหดกูหายไปไหนอะมันแบบมันเศร้าจังเลยอะชีวิตมึงไม่มีเหี้ย
<chuckles>
มีหมา
อะไรแล้วอะดูดิ
มี
ทรงยังแบดแซดยังบอย
เอ้ยผมวิ่งไม่ได้แล้ว
เอ๊ะ
ชีวิตมึงไม่
<chuckles>
เป็ก
อะไร
ซื้อเลดวอลทูมาเล่นกัน
เออก็ได้แป๊บนึงกูมีเงินอยู่
Let's go
ไหนชื่อเหี้ยอะไรกูลืม
เลดวอลทู
ฮะชื่ออะไรนะ
เลดเลดอะเลด
เลด
ลงเลดอะ
เลด
World War II เล่นได้กี่คนวะ
เล่นได้4 คน
เฮ้ยเท่าไหร่ <chuckles>
กูเขียนผิด
60 บาท
เฮ้ย เอาละ
เฮ้ย
ไทสันเบล
<chuckles> อยู่ๆกูมาเอาแล้วอย่างเงี้ย
<chuckles>
นั่นอยากทรมานตัวเองใช่ไหม
ทรมานอะไรปิ๊กมันอาจจะเป็นความสนุกแบบใหม่อยู่เนาะ
ความสดใหม่แล้วก็อยากฆ่าตัวตาย
เออความสดใหม่
โอเคดีพี่ไปหนีไปเล่นเกมอื่นแล้วบ๊ายบาย
What the fuck
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยยังมึงยังไม่รู้เลยว่าเป็นเกมยังไงมึงจะออกมาซื้อ
เออ <laughs>
อ๋อเรทเรท อ๋อเรทกูนึกว่าเรท
ไหนเราจะสร้าง
อ่า
กูก็บอกอยู่ว่าลงเลด
อะไรนะ
เรทเจอ พาสกาล
เรชนม
โอเคพี่จะ
มึงนึก
เปลี่ยนจริงใช่ไหม
อะไรนะ
Special Edition คืออะไร
พี่จะเปลี่ยนเกมจริงใช่ปะ
ยังยัง
มี skin มี skin ให้
เนี่ยขนมปังใต้หินนะใต้ดิน
คุ้มไหม
ฮะ
แล้วทำไมต้องโยนไปใต้ดินด้วยมี
คุ้มไหม
<laughs> ตอนแรก
เสียงซอมบี้น่ากลัว
ประมาณ
นึกว่าจะลงไป
ไอ
ผมลงถ้ำแล้วนะ เจอกัน
เออลองซอมบี้
จัดมาดิ
เงิน skin คุ้มไหม
เฮ้ย
ไม่คุ้ม
โอเคกันธรรมดา
เฮ้ยลึกด้วยเฮ้ยเจอเละเราเจอเราเข้ายุคเรา
แล้วก็ มันก็เพิ่ม 40 บาท
มันจะพูดเร็วๆ
Iron Age แล้ว
เจอเหล็กแล้วเหรอ
เออ
เอ้ยกูมีเรื่องอยากจะขอร้อง
อะไร
ขอ TrueMoney Wallet ใน2 บาท
<laughs> มึงส่งอย่างนี้ เออส่งเลขมึงมาส่งเลขมึงมา
รู้สึกสวย I need dollar dollar
ดีนะที่กู63 บาท ไอ้นนท์อย่ากูส่งริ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 งไปแล้วดึง
อืม
เออโทรศัพท์กูอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวปูแล้วนะ
เออ เดี๋ยวไป hold up hold up hold up เดี๋ยวก่อน
อะไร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 
กูขาด3 บาท
เฮ้ย ไอหานี่แม่ง
กับอีก11 สตางค์
เฮ้ยกูจนอย่างนี้วะ
ทีลงไปยังไง
นี่กูมีพอดีเป๊ะ
แป๊บหนึ่งนะ ลูกค้ากวนตีน
ทูมันนี่ใช่ไหม
เดี๋ยวกูคืนเออเดี๋ยวกูคืนให้มึง5 บาทด้วยเชื่อกู
<laughs> ไม่ต้องคืนก็ได้วะ
วันที่เราเจอกัน
อืม
เดี๋ยวกูซื้อน้ำมึงเลี้ยงขวดหนึ่ง
<laughs>
กูต้องรับ
เดี๋ยวกู
3.11ใช่ไหม
Yes เดี๋ยวกูเลี้ยงไอติมเองเดี๋ยวกูเลี้ยงไอติม
แป๊บนะพี่วิน
<chuckles>
ชื่อ
<laughs> ไม่ต้องถามใช่ไหม
<laughs> แล้วพัดกระจายแสงใช่ไหม
เอ้ยที่
Yes
creeper กำลังวิ่งมาทางเราอะ
แล้วโปรไฟล์มึงเซ็ตไปกับพ่อ
จริงป่ะ
จริง
มึงเหรอ
<laughs>
ออกมาแล้ว
แต่พี่ กำลังจะลงไปบวกกับมันดี
Yes วันนี้
โอเค
เป็นกูหลอกมึงกูจะไปปั่นสล็อต
ถ้าพี่ตายนะมันจะจบเร็วมาก
ถ้าพี่ตาย <laughs> ถ้าพี่ตายก็เอาละ
<laughs> เอาละ
<chuckles>
เฮ้ย
เอาละทีแล้วก็จบกันไป
เอาละพี่วิน
เออกูเกลียดแล้วกูจะเอาตังค์ไปปั่นสล็อต
แล้ว
Shut the fuck up.
เดี๋ยวแป๊บนึงมีสายโทรมา
โอเคทีพี่จะไปแล้ว
กูจะปั่นสล็อตทีโทรมาเลย
เฮ้ยอ่ะ
ได้ยินเสียงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย ฮึบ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 หลบ
ฮัลโหล
ปัญญาอ่อนไอ้ควาย
หลบหลบ
เอาไอ้เหี้ย fucking เป็นนาฬิกาไอ้เหี้ยกูไม่โทรมาหากู
หลบหลบบล็อกบล็อกบล็อก
เฮ้ย
อ้าวเอาละที
<laughs> เฮ้ยพี่โยนเกม
ก็จบกันไปแล้ว
กู ไปอาบน้ำก่อน
โยนเกม มันกลับมาได้น่ะ
กลับได้กลับได้ แต่พี่กลายเป็นไอ้นี่ไงโหมดไอ้นี่
กูไปอาบน้ำ
มันกลับได้มันกลับได้หมดไอ้เนี่ยผมเคยกลับมาแล้ว อันนี้พี่โยนเกมโอ้โห
พี่ไม่ได้
พี่โยนเกมใช่ไหมเนี่ย ผมว่าไม่น่าจะตาย
เปล่า
ไปบอกเลย
กลับมาได้ปะ
พี่ไม่ได้โยน
กูอยู่
พี่ต้องไปเปิดไอ้นี่ก่อนชีต
พี่ไม่พี่ต้องพี่ชายไม่ได้เปิดชีต
พี่ไม่ได้เปิดไว้ และแก้ไม่ได้โดยเปิดชีตไม่ได้
ใช่เหรอ
<laughs> ก็เอาละทีก็จบกันไปแล้วนะสำหรับ Minecraft
<laughs> เปิด มันเปิดได้
<laughs>
ถ้าพี่เป็นหัวห้อง
มันต้องออกเกมสิ
โอ้ my god
เออ ก็จบไปแล้วนะทีกับเกม Minecraft สนุกจริงๆเกมนี้
<laughs>
ผมบอกเลย
โอเค
<laughs> โอ้ยพี่ดำดินแล้วที เฮ้ยทำใหม่โคตรสวยที
เออ
เออมาดูดิ
ดูยังไงอะ
มันดูกล้องพี่ไงพี่แชร์กล้องอยู่
อ๋ออ๋ออ๋อ ไหนทำใหม่
เปิด brightness กันแป๊บนึง
นะ เปิดดูแล้ว
brightness อยู่ไหนวะ
อยู่ General อันที่สาม
นี่ไงทำใหม่เลย
โอ้ย บ้า
เนี่ย
อลังการ
มีหินย้อยด้วยที่
มันไม่เหมือนหินย้อยมันเหมือนอะไรก็ไม่รู้
<laughs> ไอเดียก็ไม่น่าใช่หินย้อย <chuckles> เนี่ยที่ นี่หินย้อยของแท้
เฮ้ย
เนี่ยที่ถ้ำใหม่โคตรสวยอะ
บ้า
<chuckles> และข้างล่างนี่ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนไม่อยากจะเจอนะ <chuckles>
เฮ้ย อ่ะ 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 อะไรรู้ไหม
อ่ะ
อ่ะ อ่ะ อ่ะ เอาแล้วก็จบกันไปแล้ว
<laughs> จบไปแล้ว
<laughs>
Abyss เฮ้ย เจอ diamond ว่ะเฮ้ย diamond จริงๆด้วย
โอเคแล้ว โอเคเราจะจบจริงๆใช่ปะเนี่ยไลมอนเนี่ย
ใช่เราจบแล้วที่
โอเค
<chuckles> เราจบแล้ว ไว้คราวหน้า
<laughs>
ไว้คราวหน้าที่มีอารมณ์เล่นอีกรอบ
รับเรื่องเลย
ตอนนี้มันมีสิ่งล่อตาล่อใจพี่
เข้าใจแล้วล่ะ
<chuckles>
She knew that she had me, but I didn't realize I'm sleeping with a vampire. Got lost in the city when we drove through the night. Stopped by in an alley and she kissed me wild. She knew that she had me, but I didn't see it now. I'm sleeping with a vampire. When morning has come, she's always gone. She will come back when she's run out of young blood. Of young blood, she hit the city falling. That's why she leaves at sunrise. At sun morning.